วันนี้เราจะมาทำหมูทอดกรอบๆทานกันนะคะ หมูของเราก็หมักค้างคืนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ หมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ การหมักก็ไม่มีอะไรมาก มีกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่น้ำมันหอยน้ำมันพืช แล้วก็ซีอิ๊วขาวเกลือเล็กน้อยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมา คลุกกับแป้งทอดกรอบเลยค่ะ ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะ เมนูนี้เราใช้เป็นเนื้อหมู แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ทอด ถ้าเกิดเราไม่ใส่แป้งคลุก เวลาเราทอดน้ำมันจะกระเด็นนะคะ เพื่อนๆ ลองทำทานดูนะคะ ใส่ แป้งคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปคลุกเลยค่ะ เราก็นำลงมาทอดเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งน้ำมันให้ร้อนพอประมาณนะคะ เราก็จะค่อยๆนำหมูลงไปยีๆในน้ำมันค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดกระทะนั่นเอง เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมนูนี้ที่บ้านก็ทำบ่อยค่ะ เด็กๆชอบทาน ถ้าเราใช้เนื้อหมูอย่างเดียวจะไม่ค่อยอร่อยเนาะ บางคนก็จะชอบ ที่ตรงมีมันๆด้วยค่ะ ก็จะใส่หมูสามชั้น แล้วก็ หมูสันนอกรวมกันทั้งสองอย่างเลยค่ะ เราหมักค้างคืนจะทำให้หมูของเรานุ่มไม่เหนียว เวลาทอดออกมาแล้วจะอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เมนูหมูทอดจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้ ทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะ ยิ่งมีส้มตำด้วยยิ่งอร่อยเลยค่ะ เราจะทอดไฟปานกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะเหลืองดีนั่นเอง เราต้องใช้ตะหลิวเขี่ยๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หมูติดกัน เมนูหมูทอด กระเทียมพริกไทยแบบนี้ก็จะทาน กับส้มตำอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ หมูของเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เรียบร้อย เหลืองดีแล้วค่ะ ต้องทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นจาก น้ำมันเลยค่ะ ใช้ตะแกรง ช้อนขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อหมูของเรากรอบเรียบร้อย เหลืองสวยงามแล้ว ปิดแก๊สเลยค่ะ ตักขึ้นเลย พร้อมที่จะตักใส่จานเสิร์ฟให้กับทุกคนในบ้านแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูทอด กรอบของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆ อร่อยด้วยเมนูนี้ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ